แล้วก็ในส่วนของคณะหัวหน้าส่วนราชการร่วมกันกับพวกเรา 16 ชุมชนเข้มแข็งนะคะ พัฒนาในพื้นที่บริเวณนี้ บริเวณริมแม่น้ำป่าสักของเราท่าเจ้าวงของเรานะคะ วันนี้นะคะเพื่อส่งเสริมพลังทางสังคมของชุมชน ให้ท้องถิ่นร่วมกันขับเคลื่อนกระจายอำนาจ เน้นให้ชุมชนจัดการตนเอง ให้ประชาชนพึ่งพาตนเองทำประโยชน์แก่ครอบครัว รวมถึงการเข้าถึงบริการและสวัสดิการที่มีคุณภาพของพวกเรานะคะ ชาว
ตลอดจนผู้เข้ารับการอบรมทุกท่าน ขอขอบคุณท่านนายกเทศมนตรีเมืองแก่งคอยเป็นอย่างสูง ที่เกียรติเดินทางมาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการในวันนี้ ด้วยสภาวะปัจจุบันประชาชนกำลังประสบปัญหาการแข่งขันอย่างรุนแรง ทั้งในด้านการทำงานและการใช้ชีวิตประจำวัน ประกอบกับสังคมกำลังเกิดการผันผวนเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว การนอนไม่หลับ อ่อนเพลีย ภาวะซึมเศร้า ภาวะความไม่เสถียรในเรื่องอารมณ์ ความรู้สึกเรื่องการสร้างสมดุลระหว่างชีวิตและการทำงาน จึงมีความจำเป็นในปัจจุบัน เทศบาลเมืองแก่งคอยโดยกองสวัสดิการในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน จึงได้จัดทำโครงการส่งเสริมสุขภาพจิตที่ดี สร้างสมดุลระหว่างปีงบประมาณ 2567 ขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์พอสังเขปดังนี้ 1 เพื่อส่งเสริมให้ประ
ท่านประธานสภา รองประธานสภาและสมาชิกสภา นะครับคณะวิทยากร หัวหน้าส่วนราชการตลอดทั้งผู้เข้าร่วมกิจกรรมในการอบรมครั้งนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เราได้มีโอกาสทำกิจกรรมร่วมกันนะครับ เรายังจะต้องดูแล คนในชุมชนเพื่อให้บรรลุตามวัตถุประสงค์ที่ทางผอ.ตั๊กได้กล่าวเมื่อสักครู่นะครับเพราะว่า เป้าหมายของทางคณะผู้บริหารทางเทศบาลเมืองแก่งคอยเราก็คือ อยากให้ทุกคนอยู่ในพื้นที่ ในเขตเทศบาลของเราอยู่อย่างมีความสุขแล้วก็ เขาเรียกมีความพร้อมในทุกด้านนะครับซึ่งทางเทศบาลเราก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับแม้กระทั่งที่ดินแปลงนี้เราก็อยู่ในขั้นตอนการออกโฉนดคาดว่าน่าจะได้รับโฉนดเป็นที่สาธารณะสำหรับพวกเราเป็นรางวัลที่ ใช้ได้ชั่วลูกชั่วหลานภายในปีนี้นะครับเพราะว่าท่านนายอำเภอก็เซ็นผมเซ็น แล้วก็ส่งเอกสารไปให้ ทางกรมที่ดินแล้วอยู่ในระหว่างการดำเนินการและที่สำคัญคือ นอกเหนือจากสุขภาพทางกายแล้วเนี่ยเรายังต้องดูทั้งสิ่งแวดล้อมดูทั้งเรื่องของเศรษฐกิจของพวกเราในอนาคตนะครับเพราะฉะนั้น เขามีริมแม่น้ำริมเขาเรียกแม่น้ำโขงใช่ไหมเขาสามารถพัฒนาให้คนแวะได้ของเราก็มีแม่น้ำป่าสักแล้วเราได้เปรียบตรงที่ว่า ตัวเลขสถิติคนกรุงเทพเดี๋ยวนี้ออกมานิยมพักผ่อนธรรมชาติมากขึ้นที่สำคัญคือออกมาทางเขาใหญ่นะครับเป็น เขาเรียกทรัพยากรธรรมชาติที่มีคนไปเช็คอินสูงที่สุดของประเทศ นะครับเป็นอันดับหนึ่งและออกแบบต่อเนื่องทุกเสาร์อาทิตย์ เพราะฉะนั้นถ้าเรามีการพัฒนาพื้นที่ของเราเนี่ยทุกอย่างนะครับก็สูงครับตามที่ว่าให้สุขภาพดี ต่อไปก็ต้องมีอุปกรณ์วัดไม่ว่าเดี๋ยวนี้ไม่ใช่ PM 2.5 อย่างเดียวจริงๆถ้าวัดอย่างอื่นได้ไม่ว่าจะเป็นสารประกอบคาร์บอนหรือสารประกอบกำมะถันถ้าได้ก็จะดีนะครับ
Love นายกหนูหน่อยนะคะหนึ่งสองสาม love นะ ชูไหมค่ะชูค่ะชู
ถ้าคุณทั้งสี่แถว นะคะ กรอกน้ำนั่นแหละเอาไปช้อนเอาไปช้อนเท เอาไปช้อนเทนั่นแหละ เก่งจังเลย จะได้ไม่หกใครทำแล้วบอกที่ทำแล้วขึ้นไปบนนู้นเลยนะคะ อย่าพึ่งนะแถวแรกที่ใส่หมวกวู้ ขวดดีนะจ๊ะคนที่
ขอโทษ
อย่าสั่นอย่าสั่น อย่าสั่น
กรอกขวดตัวเองนะ
น้ำเทใส่ช้อนแล้วก็ขวด ใครเล่นแล้วมาอยู่ข้างบนเลยครับอยู่บนนี้เลย
สอง เหยียบลูกไว้ลูกมันเป็นนะคะ ไปแล้ว2 นาทีนะคะ
ไม่เป็นไรเก็บไปเดี๋ยวเจ้าเนี้ยวิ่งไปซ้อน
เพราะว่ามีเวลาจำกัด
ไม่เดี๋ยวเก็บไป
เร็ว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 ก่อนจะแยกย้ายมาค่ะมาเอาฝนตกแล้วมีอะไรฝนตกแล้วมีอะไร
แบบนี้ตบมือฝนตก ฝนตกแบบนี้คือเบาๆถ้าอย่างนี้คือไงคะ ฝนตก อยากให้ตกนะคะอ่ะพอฝนตกตบมือ อ้าว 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 เดี๋ยว
เออ
โอ้โหทาขึ้นสะพานเป็นไง โอ้โห
ทำยังไงก็ได้มันต้องออกห้ามล้ม
ห้ามล้มนะจ๊ะ
ห้ามล้มมาลองนะคะเดี๋ยวนะเวลาที่ดึงเชือกห้ามดึง
หาตัวแทนหาตัวแทน
สามารถได้ครึ่งหนึ่ง ใช่ เร็วเร็วเชียร์เชียร์เชียร์
ใครไม่ตบมือเปลี่ยนทีมทันที ไปโอ้โห ดื้อจริง
ๆเดี๋ยว
อย่าให้กูแม่นะกู
เร็ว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 
เอาเร็ว
อย่าให้แก้วล้ม อย่าให้แก้วล้ม
อย่าให้แก้วล้ม ใครไม่ตบมือเปลี่ยนทันที
ระวังลูกระเบิดจะล้มนะถ้าลูกระเบิดล้มมันจะแตกทันที
ทีนี้ วิธีการใส่ เป็นอย่างนี้
คนเดียวคนเดียวคนเดียว
ไปเลยไป ไปเลยเร็วเร็วเร็วทำเวลาหน่อยทำเวลาหน่อยเร็ว ทำเวลาหน่อย เอาอะขยับเข้ามาข้างในหน่อยนะเพราะเพื่อนจะถอดยากนะถอดมาหน่อยแล้วคุณถอดยากนะ
<laughs>
ผู้ชายถอด
ใช้เวลาไปทั้งหมด 40 วินาที
พร้อมหรือยัง พร้อมแล้วนี่จิ
มันไม่มีแล้ว